สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทย ออกมาระบุบอกว่าโควิดก็หนักเศรษฐกิจก็ทรุดประเทศไทยจะไปทางไหนหยุดผลักภาระให้ประชาชนรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อความสูญเสียของประชาชนทั้งชีวิตเศรษฐกิจ ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 รัฐบาลก็เร่งตรวจหาผู้ติดเชื้อเพื่อนำผู้ติดเชื้อไปรักษาไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่อย่างใด รัฐบาลพยายามแก้ปัญหาและเร่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ไม่เคยปล่อยให้ประชาชนต้องดิ้นรนตามยถากรรม จึงมีมาตรการเยียวยาต่างๆออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่ว่าคุณหญิงสุดารัตน์ต้องเปิดใจให้กว้างไม่ใช่ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อยก็บอกว่ารัฐบาลพยายามปกปิดพอตัวเลขผู้ติดเชื้อมากก็บอกว่ารัฐบาลไม่รับผิดชอบ คุณธนกรยังบอกอีกนะครับว่าอยากให้คุณหญิงสุดารัตน์มองอีกมุมหนึ่งว่าที่เศรษฐกิจทรุดวันนี้เกิดจากโควิด -19 ซึ่งก็เป็นไปทั่วโลกและถ้าหากต้องฟื้นตัวทางเศรษฐกิจช้าก็เป็นเพราะคนบางกลุ่มพยายามออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวในช่วงที่คนไทยทั้งประเทศพยายามล็อกดาวน์อยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อให้เร็วที่สุดจนเสียโอกาสที่จะได้เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศใช่หรือไม่ที่สำคัญ จะยิ่งเป็นการผลักภาระให้กับแพทย์และพยาบาลที่ต้องทำงานหนักขึ้นอีกด้วยอย่างไรก็ตามวันนี้คุณหญิงสุดารัตน์ตั้งพรรคการเมืองใหม่แล้วก็ควรที่จะหยุดเหวี่ยงแหหาประเด็นเรียกคะแนนนิยมให้กับพรรคตัวเองด้วยการโจมตีรัฐบาลรายวันโดยไม่สนใจข้อเท็จจริงเสียที คุณธนกรยังบอกต่อนะครับบอกว่ารัฐบาลจะทำให้คนไทยปลอดภัยได้มากกว่านี้ก็เร่งเปิดประเทศให้ประชาชนทำมาหากินและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เร็วกว่านี้ ถ้าไม่มีคนกลุ่มหนึ่งที่คอยหนุนหลัง ผู้ที่ออกมาชุมนุมและก็ใช้ความรุนแรงทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำลายทรัพย์สินราชการเป็นรายวันบิดเบือนข้อมูลต่างๆให้ประชาชนหวาดกลัวไม่เว้นแม้แต่วัคซีนที่เป็นสิ่งจำเป็นในขณะนี้ก็ยืนยันว่ารัฐบาลจัดการกับการระบาดรอบนี้อย่างรวดเร็วและดีที่สุดแต่ทุกอย่างจะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกคนซึ่งที่ผ่านมาประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีเพียงบางกลุ่มที่พยายามออกมาดิสเครดิตรายวันอยู่เรื่อยไปคุณหญิงสุดารัตน์เองก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นคนกลุ่มไหน นี่ครับ คุณธนกรนั้นก็ โต้กลับไปยังทางด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยที่ปัจจุบันนี้ ในแต่ละวันนั้นก็มักจะหาเรื่องเนี่ยนะครับออกมาเพื่อที่จะดิสเครดิตรัฐบาลอยู่ทุกวันนะครับก็บอกว่า เวลานี้เนี่ยนะ อย่าเหวี่ยงแหเพื่อที่จะหาคะแนนนิยมให้กับพรรคตัวเองเลย มันควรจะเป็นเวลาที่ร่วมมือร่วมใจในการที่จะนำพาประเทศ นะครับฝ่าวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่ใช่หรือ